เราได้ไหม ในเพจดิเราดูในเพจในนั้นเราเช็คก่อนดิเขาว่า
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Bai Im Studio วันนี้มาลุ้นระทึกเหตุการณ์ที่พลายเดี่ยวหลับ
ไม้ม้วนนะ ระวังนะระวัง เจ๊ง
เดินเข้าไปหาพลายนิ่ง
ยังเลิก
นี่คือไฮไลท์สำคัญนะครับ ที่พี่สุทธิพยายามที่จะกันพลายเดี่ยวหลับให้ออกไป
เจ๊ง
พลายนิ่งยังยืน สงบรออยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆระหว่างพลายนิ่งกับพลายเดี่ยวหลับ ซึ่งอยู่ห่างไม่ไกลกัน มีช่างภาพและนักท่องเที่ยว ยืนมองอยู่นะครับ
เราแก้เพจเราได้ไหม ใครที่แก้เพจเราได้บ้าง
พลายเดี่ยวหลับก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวันสามหาโจ
กินแบบชิวๆนะครับ ซึ่ง อยู่ไม่ห่างจากพลายนิ่งมากนัก
โจ ลองดูในเพจเราที่หมาในมันไม้ม้วนเอาไว้มาไหลแน่ไว้ดูในพวกในกรมดีวะ หมาในอ่ะ มันในไม้ม้วนนะจะดักดูดี เราเขียนไม้มาลายไปนะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนเช้าของวันนี้นะครับ
เฮ้ยเราดูในเพจดิเราดูในเพจในนั้นเราเช็คก่อนดิ
ขณะที่แอดมินบันทึกเสียงอยู่นี้
เขาว่า
มีฝนตกปะปราย
ไม้ม้วนนะ เราพิมพ์ไม้มาลายไงเขาว่าไม้ม้วนนะเราดูให้ดีเราเช็คดูก่อนดิเห็นหน้าห้องที่ดีก็โทรมาเราเช็คให้ชัวร์ดิเช็คให้ชัวร์ เราเช็คถ้าผิดรีบแก้ไขเลย
เจ้าหน้าที่กันพลายเดี่ยวหลับไว้นะครับและถอยรถออกไป
ในเพจเราเห็นว่าใครไปลงไงเปิ้ลหรือเปล่าถ่ายเปิ้ลดิ
พลายเดี่ยวหลับก็ ยืน กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะเอายังไงดี
ระวังนะระวังนะ
พอจะขยับเดินเข้าหาพลายนิ่งก็ถูกกันไว้อีก
เจ๊ง ยังเลิก
นี่เป็นรอบที่2แล้วนะครับ ทำให้พลายเดี่ยวหลับ
เจ๊ง
เริ่มที่จะลังเล แต่มีรอยยิ้มเสมอครับ ดูสังเกตที่ใบหน้านะครับ นี่ครับใบหน้าของพลายเดี่ยวหลับยัง
เจ๊ง
สดชื่นอยู่ครับ
ยังเลิก เจ๊งตรง
ยังไม่เห็นพลายเดี่ยวหลับแสดงความเครียดให้เห็นเลยนะครับ ตั้งแต่ ถ่ายพลายเดี่ยวหลับมา ตอนนี้เดินหลบแล้วครับ หลบไปทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นลำตะคองมีสายน้ำไหลผ่านนะครับ
หมาในเนี่ย
พลายเดี่ยวหลับก็จะวนๆอยู่ใกล้ๆนี้แหละครับ เผลอเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะเดินเข้าไปหาพลายนิ่งทันที
บอกว่าไม้มาลายไม้ม้วน บอกน้องที่ดีอ่ะ มันบอกว่าผมก็เลยให้ เพจเราไปลงว่าไม้มาลาย
ใช้มือถือบันทึกเหตุการณ์สำคัญไว้เพื่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชม อย่างเร็วที่สุดครับ รอชมเหตุการณ์ต่างๆได้ที่นี่นะครับ
ไม้มาลายนะ